Audio Jungle.
ค่ะครูพานะคะจากศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนครพนมค่ะวันนี้ครูพาจะมาสอนในส่วนของรูปร่างรูปทรงนะคะก็จะมีอยู่สามอย่างนะคะก็จะมีรูปร่างรูปทรงก็จะมีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็วงกลมนะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักในส่วนของรูปร่างก่อนนะคะอันแรกเลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของอรูปร่างสามเหลี่ยมนะคะสามเหลี่ยมก็จะมีเหลี่ยมอยู่สามมุมนะคะก็คือหนึ่งสองแล้วก็สามอันนี้จะเรียกเป็นสามเหลี่ยมนะคะเดี๋ยวมาดูในส่วนของสี่เหลี่ยมกันนะคะสี่เหลี่ยมก็จะมีเหลี่ยมอยู่สี่มุมนะคะหนึ่งสองสามสี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสี่เหลี่ยมส่วนวงกลมนะคะวงกลมจะไม่มีในส่วนของเหลี่ยมนะคะก็จะเป็นทั้งหมดกลมๆเลยอันนี้จะเรียกเป็น วงกลมนะคะเรามาทำความรู้จักในส่วนของรูปทรงกันต่อนะคะ รูปทรงก็จะมาสอนอยู่ทั้งสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็วงกลมเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรูปทรงวงกลมกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะ ใกล้ๆกัน อันนี้ก็คือรูปทรงนะคะในส่วนของวงกลมนะคะ พระอาทิตย์ก็วงกลมนะคะ ลูกส้มที่เป็นอันนี้ก็เป็นวงกลมเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของสี่เหลี่ยมกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่ากล่อง ตัวนี้ก็จะเรียกเป็นในส่วนของสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะคะ อันนี้สี่เหลี่ยม นะคะ อ่าปฏิทินก็สี่เหลี่ยมเหมือนกันนะคะ ชุบ สมุดเราก็เป็นสี่เหลี่ยมนะคะอ่าพอดูสี่เหลี่ยมแล้วเดี๋ยวมาดูในส่วนของสามเหลี่ยมว่ามีอะไรบ้าง ครับไม้แขวนผ้าไหมสามเหลี่ยม ค่ะ อ่า ชื่อธงอันนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ปฏิทินอันเดิมเมื่อสักครู่เป็นสี่เหลี่ยมแต่ว่าถ้าเราหันข้างๆมาอย่างนี้ปุ๊บ อ่าอันนี้จะเรียกเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยรอบๆตัวก็จะมีในส่วนของทั้งเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็วงกลมนะคะเดี๋ยวให้เด็กๆไปดูกันว่ารอบๆตัวเรานะหรือว่าบริเวณบ้านเราเนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็วงกลมนะคะหลังจากนั้นลองให้ผู้ปกครองนะคะลองลองแบบทดสอบกันดูว่าอ่ะอันนี้คืออะไรนะคะสามเหลี่ยมอะไรบ้างสี่เหลี่ยมอะไรบ้างวงกลมนะคะค่ะโอเคในส่วนของวันนี้นำเสนอในส่วนของรูปร่างรูปทรงแค่นี้เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเรียนในส่วนของเรื่องอะไรนะคะสวัสดีค่ะ